ทุกคนด่านที่คุ้นเคยสำหรับเรามันได้กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ อ่า หายไปค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะเป็นก็เป็นปีหนึ่งแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะว่าไอตัวของ Archer กับเอ่อตัวของ Lancer คือใครนะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้นะคะก็ง่ายๆค่ะ <laughs> ด่านอรชุนกับกันนะนั่นเองนะคะ <laughs> นั่นแหละครับผม วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นด่านนี้นะคะ พร้อมกับเราจะใช้เมนนะคะ นี่ แต่เราอย่างที่บอกค่ะก็คือ อินเดียนะคะโอลี่นั่นเองนะคะ ไประหว่างนี้เราไปนั่งอ่านกันต่อดีกว่า อืม สู้กันต่อไป เออ สู้ไปเนี่ยโห สมัยนั้นนี่คือแบบเราไลฟ์สดเนี่ยทุกคน รวมพลัง รวมพลัง เออ นั่นแหละ อืม มา ข้างหลัง เฮ้ยแต่ทาสวยแล้ว ไม่รู้สึกว่าเล่นอีเวนต์นี้ชอบบทนี้ที่สุดเพราะเมนเรามานั่นเองอะ เออ นั่นแหละ เห็นบทว่าบทนี้เขาจริงจังนะทุกคนเขาไม่ได้เล่นแบบ เหมือนบทอื่นอะบทอื่นอาจจะมีแบบเออ ฮาโลวีนอย่างเงี้ย อันนี้มาแบบจริงจังเลยทุกคน อเมริกาจริงจังมาก ใช่ อืม ดูเดือดดูเดือด เหมือนลมกับไฟอยู่ในเวลาเดียวกัน สวยแล้ว ไป เรามาสู้กันดีกว่า สู้สุดใจไปให้ถึงฝั่งฝัน อือหือ
念には念を悪く思う。我が難攻。射抜け。
อ้อใช่แล้ว จำได้ว่าตอนปีที่แล้วอ่ะเราเล่นด่านนี้ใช่ไหมทุกคน เรานึกถึงเพลงอินเดียที่เราร้องเพลงมหาภารตะนะ แต่ว่าครั้งนี้ มันคงจะไม่เป็นแบบนั้นค่ะ มันคงจะไม่เป็นแบบนั้น
ならばこうしましょう。
เพราะทำไมทุกคน
提案。
ครั้งก่อน
え、
เราโคตรอาย
そのように。失礼、完全回復。
เกลียดการร้องเพลงมากเลยอะ
よろしく。
悪細かすぎる
โอเค
イノベーション始めます。
มา เอาเลยชุน
それではどうぞ。では、こちらへ。
โอ้โห
恵みを授かりました。
อ่าฮะนั่นแหละทุกคนเรากำลังจะบอกว่าไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่ฉันชอบเล่นมากด้วยสุดเนื่องจากว่าไอ้ตอนที่ปีที่แล้วอะที่เราเล่นด่านนี้ใช่ไหมเราแบบเออเราไหนๆอินเดียด้วยกันก็เล่นอย่างนี้ไปปุ๊บสรุปฉันร้องเพลงเพี้ยนค่ะ
Flashback.
อ่ะเราจะเบาๆให้เพราะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะ มันจะร้องว่าเลซันลามากีไม่น่าจะได้ยินอยู่นะรีชมากีแกลานากีร้องเพลงทับไปเลย เดิมเลยค่ะเดิมเลยค่ะร้องไม่ยากอ่ะชิคาลันสวากีกานามหาลคีสติปติเจโมคีมูติเฮเจยันกาเยซัมภูลาซาลาเฮยุกยุกเซกายกายเมนซิสติเกได้พาเมนเนโนกีนะฮานาพาลาเฮคาโมกีนากาเฮนเดโมกีนาชาเสริยันเงนิกิอาสกาลาพาลาเฮคิสนากีลาเนมาเฮนกีตากีลาเนมาเฮนเกโมกาเกนกาเยมหาลาเฮมหาภาลามหาภาลาร้องเพลงแล้วเวลานี้มหาภาลา
แต่พี่ พี่ปิดแทนเลยให้พี่ฟ้าร้องเพลงแบบนี้
ไม่ไหวมหาภาลา
พี่ฟ้าฟอเดเป้
โอ้ยไม่ไหว
พี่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 ปิดจริง
สรุปเราร้องมั่วค่ะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ร้องนะทุกคน เราอายมากพอแล้วนะ เราอายมากพอแล้ว งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าปะ เราจะไม่ค้างนาน เพราะเดี๋ยวค้างนานคนก็จะบอกว่าทำไมมันค้างนานจังวะ อันแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัวที่มัน ติด รีซิตก่อน <laughs> แล้วเราค่อยมาถึงจุดสุดท้ายก็คือออร่าชุนอันเตอร์
これより地獄を開始する。
เราจำได้ว่าด่านเนี้ยปกติอะถ้าตอนเราเล่นปกติอะมันก็จะรู้ว่า เออ เราอะเล่น ตอนไอดีลองของ เจ พี อันนั้นอะที่ตอนนี้เราขายกันนะทุกคน เราเล่นแบบนี้แหละ
一切の邪悪、滅ぶべし。
Hello this
命令とあらば。
และเราก็จะจบที่ออร่าชุนอันเตอร์
粛清、排除、そして永劫。神聖領域拡大、
อย่างน้อยก็ได้โชว์ทั้งหมดสามคน
空間神罰執行期限す。全将、芝の怒りを、汝らの命をここで殺す。パーシパタ。
อ่าฮือ อ่าฮือ
スーリエよ、ご照覧あれ。もはや戦場に呵責なし。我が父、許したまえ。空前絶後、バサウィーン、シェフティ。
こんなところで終わるはずが。
อ้าว อะไร
滅亡と創生はこれ表裏一体。万物は流転し、死は生へと裏返る。
เดี๋ยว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  กันนะโชว์เดี่ยวเลย
されど人の世に邪悪なるもの、供養なり。マハープララよ。
เออเออ
生きるべし。
これもまた、因果か。俺が上回ったなら、
จบปิ้งค่ะ
貴様が気にすることではない。
นั่นแหละค่ะทุกคน เมนอินเดียที่แท้ทรูเราก็ต้องเอาทีมอินเดียไปเล่นนะคะ ทำไมถามว่าทำไมไม่เล่นนานาล่ะพี่ฟ้า สรุปก็คือเล่นนานๆไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่คลิปจะโดนตัดนะคะ